ม้วนลอนม้วนผมไปงานค่ะ เวลาหวีพี่ศรีหวีย้อนขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้หัวทุยๆโตๆขึ้นค่ะ หวีขึ้นไปนะคะ เขาก็จะจับกันเป็นร่อนค่ะ หลังจากหวีส่วนด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็หวีส่วนด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ ใช้หวีซี่ห่างๆนะคะ หวีเบาๆค่ะ หวีเฉพาะด้านบนนะคะ เราหวีเบาๆค่ะ เราหวีให้ผมพองนะคะ เราไม่หวีให้ผมแฟบค่ะ เราก็เลยต้องหวี เบาๆเฉพาะด้านบนนะคะ ทั้งสองข้างหวีเหมือนกันเลยค่ะ สำหรับเคสนี้อาม่าจะทำผมไปงานนะคะ ต้องการที่จะมาสระไดร์ค่ะ พี่ศรีก็ทำการสระไดร์ให้นะคะ ทุกคนเป็นผมดัดมานะคะ ผมดัดหยิกมา พี่ศรีก็ทำการไดร์ค่ะ ไดร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็ใช้แกนไฟฟ้าค่ะทุกคนแบ่งเป็นช่อเล็กๆนะคะ ม้วนค่ะ ม้วนเหมือนเรา ม้วนผมยาวอะค่ะ ม้วนเป็นช่อๆไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากเราม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็มาทำการหวีค่ะ ตอนม้วนพี่ศรีใส่อะไรไหม พี่ศรีไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ตอนม้วนเพราะว่า ผมดัดนะคะ ผมดัดมาค่อนข้างหยิกค่ะ พี่ศรีก็เลยไม่ได้ใส่มูสไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ก็ม้วนไปเลยค่ะ หลังจากหวีเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะฉีดสเปรย์ฝุ่นค่ะทุกคน ชอบสเปรย์แข็งก็ฉีดสเปรย์แข็งนะคะ ชอบสเปรย์นิ่มก็ฉีดสเปรย์นิ่มค่ะ พี่ศรีก็ฉีดในส่วนของด้านหน้านะคะ เพราะว่าอาม่าบอกว่าจะไปงานพรุ่งนี้ค่ะทุกคน จะไปงานพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ตอนเช้าๆไม่มีเวลานะคะ ก็เลยมาทำไว้ค่ะ พี่ศรีก็บอกอาม่าแค่ว่าอย่าโดนน้ำเด้อค่ะ โดนน้ำที่เราเซตไว้ก็จะหายไปนะคะ ถ้าไม่โดนน้ำด้วยความที่เราฉีดสเปรย์ล็อกไว้นะคะ ก็จะยังอยู่ค่ะ แต่อาจจะแฟบหน่อยนะคะ เวลานอนค่ะ ถ้าแฟบพี่ศรีก็บอกให้อาม่าเอาหางหวีค่ะทุกคน เขี่ยขึ้นมาค่ะ เขี่ยขึ้นมานะคะ ด้านบนอาจจะหวีไม่ได้นะคะ เพราะฉีดสเปรย์ล็อกไว้ค่ะ ก็ให้ใช้ หางหวี ส่วนไหนที่แฟบหางหวีดันขึ้นมาค่ะ ดันขึ้นมานะคะ ตรงไหนดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ แก้ไขเฉพาะจุดนะคะ ตอนมาต้องพยุงมาค่ะ ตอนกลับอาม่าบอกไม่ต้องพยุง ฉันเดินเองได้ <laughs> อาม่าบอกสวยแล้วไม่ต้องพยุงค่ะ จะเดินเองนะคะ อาม่าบอกอายุลดแล้ว เดินเองได้ไม่ต้องพยุง <laughs> ขอบคุณที่คนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะทำผมไปงานค่ะ เซ็ตผมไปงานค่ะ เสร็จแล้วจ้าทรงผมคุณนายค่ะ